สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนหัวข้อใหม่กันครับ นั่นคือการใช้งานสัญญาณ PWM และมอเตอร์ ก่อนอื่น เราไปรู้จักกับสัญญาณ PWM กันก่อนเลยครับ Pulse Width Modulation Signal หรือสัญญาณ PWM คือสัญญาณดิจิตอลชนิดหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ให้มี output หรือการทำงานแบบอนาล็อกครับ เช่น การควบคุมความสว่างของหลอด LED ความเร็วในการหมุนของ DC Motor และองศาในการหมุนของ Servo Motor โดยควบคุมผ่านบอร์ด Arduino ซึ่งเราจะเรียนกันในเนื้อหานี้ครับ พินดิจิตอลของบอร์ด Arduino นั้น มีการจ่ายไฟ 2 แบบ ก็คือแบบ 5 โวลต์ เมื่อกำหนดเป็น High และ 0 โวลต์ เมื่อกำหนดเป็น Low ครับ ซึ่งอยู่ในรูปของสัญญาณ Square Wave ทำให้เราไม่สามารถควบคุมสัญญาณ Output ให้มีค่าอยู่ระหว่าง 0-5 โวลต์ได้ แต่เราสามารถกำหนดช่วงเวลาที่จะให้ Output มีค่าเป็น High หรือ Low ซึ่งเมื่อเรากำหนดให้การ High หรือ Low มีความเร็วมากพอ ก็จะสามารถควบคุมอัตราการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆได้ครับ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ที่เราควรรู้จักเกี่ยวกับสัญญาณ PWM ครับ ก็คือ 1. On time หรือ T on คือช่วงเวลาที่สัญญาณเป็น High ครับ Off time หรือ T off ก็คือช่วงเวลาที่สัญญาณเป็น low Period หรือคาบ คือผลรวมของ T on และ T off Duty cycle คืออัตราส่วนระหว่างช่วงเวลาที่สัญญาณเป็น High และคาบครับ และสุดท้าย Average voltage หรือแรงดันเฉลี่ย ก็คือแรงดันที่อุปกรณ์ได้รับใน 1 คาบครับ ซึ่งเราคิดได้จาก duty cycle คูณกับ Vmax ซึ่ง Vmax ก็คือแรงดันสูงสุดที่เราป้อนให้กับอุปกรณ์ครับผม ตัวอย่างเช่น เมื่อเราป้อนสัญญาณ PWM ที่มี 50% duty cycle ที่สัญญาณความถี่ 1 เฮิรตซ์ โดยจาก period เท่ากับ 1 ส่วน frequency ก็จะได้ว่าคาบเท่ากับ 1 วินาทีครับ เมื่อเราจ่ายสัญญาณนี้ให้กับหลอด LED จะได้ว่าหลอด LED ก็จะติดเป็นเวลาครึ่งวินาที และดับอีกครึ่งวินาทีครับ จนครบ 1 คาบก็คือ 1 วินาทีพอดี ซึ่งเมื่อเราเพิ่มความถี่ให้มีค่ามากขึ้น เราจะมองเห็นว่าหลอด LED นั้นสว่างเพียงครึ่งหนึ่งดังภาพครับผม ต่อไปจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างสัญญาณ PWM ครับ หากเราต้องการให้บอร์ด Arduino นั้นจ่าย output เป็นสัญญาณ PWM เราจะใช้คำสั่ง analog write วงเล็บ pin comma แล้วตามด้วย duty cycle ครับ โดยพินที่เราเลือกนั้นจะต้องเป็นพินดิจิตอลและมีเครื่องหมายตัวหนอนครับ และกำหนด duty cycle ซึ่งมีค่า 0 ถึง 255 เนื่องจากตัว controller ของบอร์ด Arduino เนี่ยมีขนาด 8 บิต หรือก็คือ2กำลัง 8 จึงเป็นที่มาของการกำหนด duty cycle นี้ครับ โดย 255 นั้นแสดงถึงการกำหนดให้เปอร์เซ็นต์ duty cycle เท่ากับ 100% ทำให้แรงดันเฉลี่ยที่ output ได้รับเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับแรงดันสูงสุดที่เราจ่ายให้กับอุปกรณ์ ซึ่งการใช้คำสั่งนี้มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่เราไม่สามารถกำหนด duty cycle ที่มีความละเอียดมากกว่า 8 บิตได้ ตัวอย่างเช่นที่ 50 และ 50.2% duty cycle นะครับ เมื่อจ่ายแรงดันจากพินดิจิตอลของบอร์ด Arduino เราจะได้แรงดันเฉลี่ยก็คือ 2.5 และ 2.51 โวลต์ตามลำดับ ซึ่งถ้าหากแรงดันเฉลี่ยที่เราต้องการนั้นนะครับ มีค่าเท่ากับ 2.505 โวลต์ วิธีนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้ครับ แต่ในทางเทคนิคแล้ว เราสามารถสร้างสัญญาณ PWM ที่มีความละเอียดมากกว่า 8 บิตได้ อย่างเช่น 16 บิต ซึ่งวิธีนี้นะครับ ก็จะสามารถกำหนดแรงดันเฉลี่ยได้ละเอียดมากขึ้น แต่ว่าก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นตามมาครับ ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ที่แนบให้ได้เลยครับ อีกข้อจำกัดหนึ่งก็คือจำนวนพินดิจิตอลที่สามารถสร้างสัญญาณ PWM มีอยู่อย่างจำกัดครับ ตัวอย่างเช่นบอร์ด Arduino Uno นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 6 พินที่สามารถสร้างสัญญาณ PWM ได้ก็คือพิน 3 5 6 9 10 และ 11 ครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการควบคุมความสว่างของหลอด LED ครับ โดยใช้สัญญาณ PWM หากเราทำการวัดรูปคลื่นของสัญญาณ โดยใช้ออสซิโลสโคปก็จะเห็นได้ว่าแรงดันสูงสุดหรือ V peak นะครับ จะอยู่ที่ 4.51 โวลต์ และแรงดันเฉลี่ยของ output จากบอร์ดจะอยู่ที่ 2.09 โวลต์ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าเราจ่ายสัญญาณที่มี duty cycle เท่ากับ 50% ซึ่งสามารถสังเกตได้จากรูปคลื่นบนจอของออสซิโลสโคป โดยแรงดันส่วนที่หายไปนั้นนะครับ อาจเกิดจากแรงดันที่ออกมาจากแล็ปท็อปที่ต่อเข้ากับบอร์ด Arduino เนี่ยมีค่าไม่เท่ากับ 5 โวลต์ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสายชาร์จที่แล็ปท็อปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการทำความรู้จักกับสัญญาณ PWM และคำสั่งในการสร้างสัญญาณนี้โดยใช้บอร์ด Arduino ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องของชนิดและตัวอย่างการควบคุมความเร็วของ DC Motor โดยใช้สัญญาณ PWM โปรดติดตามคลิปถัดไปได้เลยครับ